สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ช่วงเดือนพฤษภาคม 2565 จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็ไม่ได้พูดถึงภาพรวมของตลาดหุ้นไทยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ กลับมาดูอีกทีหนึ่งคือทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะครับ บวกกับเรื่องของปัจจัยต่างๆที่เข้ามากระทบนะครับ หลายๆคนก็ยังถามอยู่เลยว่า ตลาดหุ้นจะลงไปต่อไหม <laughs> นะครับ ตลาดหุ้นเป็นขาลงแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้ หรือตลาดหุ้นจะมีโอกาสกลับตัวขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ หลายๆคนก็ มีคำถามประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูในส่วนของข่าวเกี่ยวกับการลงทุนในหลายๆเว็บไซต์นะครับ หลายๆสำนักข่าว หลายๆโบรกเกอร์นะครับ ก็ออกมาให้ความเห็นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยในช่วงนี้นะครับ โดยที่ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปี 2562 ช่วงประมาณเดือนมีนาคมนะครับ เราก็จะพบว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ดัชนีเซ็ตนะครับ มีการปรับตัวลดลงมาแบบรุนแรงเลยนะครับ เกิด panic sell เนาะ จนทำให้ดัชนีเซ็ตนะครับ ลงมาต่ำกว่า 1,000 จุดนะครับ ในช่วงนั้น โดยที่หลังจากนั้นมานะครับ เราก็ไม่เคยเห็นดัชนีเซ็ตเนี่ยมีการสร้าง new low อีกเลย ไม่เคยปรับตัวลงมาต่ำกว่า 1,000 จุดอีกเลยนะครับ อาจจะมีการย่อลงมาบ้างนะครับ แต่สุดท้ายก็มีการกลับขึ้นไปแล้วก็มีการสร้าง new high ใหม่ตลอด จนมาถึงในช่วงปี 63 นะครับ ปี 2563 เราก็เห็นถึงความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าภาพรวมของดัชนีเซ็ตก็สามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้น MA 200 วันได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ตลอดนะครับ แล้วก็มีการสร้าง new high อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ถ้าเรามานั่งคิดกันเล่นๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงที่เซตหลุดตรง 1,000 จุดลงไป มาจนถึงช่วงที่เขามีการทำ new high ในรอบที่ผ่านมานะครับ เราก็จะพบว่าเซตมีการปรับตัวขึ้นมามากถึง 177% นะครับ ก็เรียกได้ว่าเติบโตขึ้นมาถึง 77% เลยทีเดียว เมื่อเทียบกับตอนที่ดัชนีเซ็ตลงไปต่ำกว่า 1,000 จุดนะครับ ก็ถือว่าใช้เวลาประมาณปี 2 ปีนะในการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ในขณะที่ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวนะครับ มีหลายๆบริษัทที่ก็ยังขาดทุนอยู่ โดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ พวกกลุ่มโรงแรม กลุ่มสนามบิน กลุ่มสายการบินอะไรพวกนี้นะครับ ที่ผลประกอบการของหลายๆบริษัทก็ยังขาดทุนอยู่นั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนของประเด็นที่มันเกิดขึ้นในภาพรวมของดัชนีเซ็ตนะครับในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งผมเข้าไปดูนะแล้วก็จับประเด็นออกมาได้ประมาณ 3 ประเด็นนะครับ โดยที่ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าดัชนีเซ็ตก็หลุดตรง 1,600 จุดลงมาแล้ว โดยที่ลงมาทำจุดต่ำสุดที่บริเวณ 1,580.10 จุด ก่อนที่จะมีการปรับตัวขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปปิดตรงบริเวณ 1,584.52 จุด ในช่วงวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ หรือเมื่อวานนี้เองนะครับ เราก็จะพบว่ามันมีข้อสังเกตอยู่ 3 จุดนะที่ผมเจอนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ อันนี้ผมพอดูรวมๆนะครับ เราจะเห็นว่าเซตนะครับมีการสร้างจุดต่ำสุดเล็กๆ ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับในรอบนี้ เมื่อเทียบกับวันที่ 8 เดือนมีนาคม 2565 ที่ผ่านมาที่เซตนะครับมี panic sell นะครับตกใจขายออกมาทำให้ดัชนีเซ็ตนะครับลงไปต่ำสุดที่บริเวณ 1,580.80 จุดนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับในวันที่ 8 มีนาคม 2565 ถึงแม้ว่าดัชนีเซ็ตจะมีแรงขายออกมานะครับจนทำให้ดัชนีเซ็ตเนี่ยหลุดตรง 1,600 จุดลงมานะครับแต่สุดท้ายมันก็มีแรงซื้อเข้ามานะครับทำให้ดัชนีเซ็ตเนี่ยมีการ rebound กลับขึ้นมาปิดตรงบริเวณ 1,619.10 จุด ซึ่งในรอบนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะถ้าเราไปดูเนี่ยเราจะเห็นเป็นแท่งสีแดงยาวเลยนะครับแต่ว่าของวันที่ 8 มีนาคม 2565 เนี่ย มันเป็นไส้เทียนยาวๆนะครับ ประเด็นต่อมานะครับเราก็จะเห็นว่าดัชนีเซ็ตในรอบนี้นะครับก็หลุดตรงเส้น MA 200 วันลงมาแล้วในกราฟรายวันนะครับซึ่งไม่ได้หลุดแค่แท่งเดียวด้วยนะหลุดลงมาทั้งหมด 5 แท่งแล้วนะครับก็คือ 5 วันทำการนั่นเอง ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับของวันที่ 8 มีนาคม 2565 เราก็จะพบว่าในวันที่ 8 มีนาคมเนี่ยดัชนีเซ็ตนะครับก็หลุดตรงเส้น MA 200 วันลงมาเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าภายในวันนะครับมันมีแรงซื้อกลับเข้ามาทำให้ดัชนีเซ็ตนะครับมีการ rebound กลับขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปปิดเหนือเส้น MA 200 วันจนได้นะครับแต่ว่าในรอบนี้คือ ดัชนีเซ็ตก็หลุดตรงเส้น MA 200 วันลงมาเป็นแท่งที่ 5 แล้วนะครับแท่งของเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา ก็เหมือนเป็นการ confirm ว่าการหลุดตรงเส้น MA ในครั้งนี้คือเป็นการหลุดจริงๆแล้วหรือเปล่า ซึ่งมันมีโอกาสที่หลังจากนี้ไปนะครับดัชนีเซ็ตอาจจะมีการปรับตัวลงไปได้มากกว่านี้อีกนะครับถ้าเราดูจากแท่งของเมื่อวานเนี่ยที่มีการสร้าง new low นิดๆเนี่ยก็เหมือนเป็นสัญญาณบอกแล้วอะไรประมาณนี้ ส่วนประเด็นที่3นะครับให้เราเปลี่ยนมุมมองกราฟเป็นกราฟรายสัปดาห์เราก็จะเห็นว่าโดยปกติแล้วนะครับภาพรวมของดัชนีเซ็ตในกราฟรายสัปดาห์เขาจะยืนเหนือเส้น MA 24 แล้วก็เส้น MA 75 ส่วนใหญ่นะครับตรงเส้น MA 75 เนี่ยจะสามารถรับดัชนีเซ็ตเอาไว้ได้อยู่นะครับในกราฟรายสัปดาห์ แต่ว่าในรอบนี้คือหลุดทั้ง 2 เส้น MA เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเส้น MA 24 แล้วก็เส้น MA 75 ก็เช่นกัน ซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีตรงเส้น MA ที่สำคัญมากๆเลยก็คือตรงเส้น MA 200 นะครับในกราฟรายสัปดาห์ซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสที่ดัชนีเซ็ตน่าจะลงมาหาได้พอสมควรนะครับถ้าเรามาพิจารณาในส่วนของเส้น RSI ในกราฟรายสัปดาห์แล้วก็จะเห็นว่าเหมือนกับว่าเส้น RSI น่าจะมีการปรับตัวลงไปได้อีกนะครับจนกว่าจะถึงตรงโซน Oversold นะครับในกราฟรายสัปดาห์ ซึ่งนี่ก็คือประเด็นที่ผมไปเจอมาในกราฟเทคนิคนะครับของดัชนีเซ็ตซึ่งเพื่อนๆมีความคิดเห็นแบบไหนนะครับก็สามารถที่จะลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันหน่อยนะครับใต้คลิปนี้ ผมมีโอกาสได้ไปหาปัจจัยที่มีผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยนะครับในช่วงที่ผ่านมา หลายๆสำนักนะครับเขาก็พูดถึง มุมมองในเรื่องของเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับในช่วงเดือนเมษายน 2565 ที่ผ่านมาที่มีอัตราขยายตัวขึ้นประมาณ 8.3% นะครับเมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมันก็แย่กว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะครับที่ว่าน่าจะขยายตัวประมาณ 8.1% แต่อย่างไรก็ดีการขยายตัวของเงินเฟ้อของสหรัฐในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็ยังถือว่าชะลอตัวลงมาจากเดือนมีนาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับที่ขยายตัวขึ้นมาถึง 8.5% ซึ่งถือว่าเป็นจุดสูงสุดในรอบ 41 ปีเลยก็ว่าได้ หลายๆสำนักก็เลยมีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้ไปนะครับเฟดอาจจะมีมาตรการที่มันเข้มงวดขึ้นเพื่อตึงเงินเฟ้อในสหรัฐนะครับให้ ชะลอตัวลงนะครับไม่ให้มันขยายตัวเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ โดยที่ตามข่าวนะครับเขาก็มีการระบุว่ามันก็มีโอกาสที่จะทำให้เงินทุนไหลออกจากตลาดหุ้นไทยนะครับแล้วก็ไหลออกจากการลงทุนในไทยด้วยนะล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าค่าเงินบาทก็อ่อนค่าขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเท่าที่ผมเข้าไปดูล่าสุดนะค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ34บาท70สตางค์นะครับต่อ1ดอลลาร์ซึ่งถือว่าอ่อนค่าค่อนข้างเยอะพอสมควร ในขณะที่การซื้อขายหุ้นนะครับประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 เราก็จะพบว่าต่างชาตินะครับก็ขายสุทธิออกมาแล้ว 4,094.30 ล้านบาท โดยทั้งปี 65 นี้นะครับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ต่างชาตินะครับก็ยังคงเป็นซื้อสุทธิอยู่นะครับแต่ว่ามันก็เหมือนว่ามีแนวโน้มว่าหลังจากนี้ไปนะครับต่างชาติก็อาจจะเน้นในเรื่องของการขายสุทธิออกมาหรือเปล่านะครับ โดยที่ทั้งปี 65 นะครับต่างชาติก็ยังซื้อสุทธิอยู่ที่ประมาณ 117,639.04 ล้านบาทนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าหลังจากนี้ไปนะต่างชาติจะกลับมาซื้ออีกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับก็คาดหวังอยากจะให้ต่างชาตินี่แหละเป็นคนเข้ามาซื้อนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่ต่างชาติซื้อราคาของหุ้นมันก็มักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยคาดหวังว่าอยากจะให้ต่างชาติกลับมาซื้อนะครับ อย่างไรก็ดีถ้าเราพิจารณาในส่วนของกราฟเทคนิคนะครับแล้วเราไปดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์เป็นหลักเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ดัชนีเซ็ตน่าจะปรับตัวลงไปได้อีกนะครับผมเลยมองแนวรับที่น่าสนใจนะแนวรับสำคัญเลยในรอบนี้นะครับคือเป็นแนวรับที่ไม่ควรหลุดนะก็คือตรงเส้น MA 200 นะครับในกราฟรายสัปดาห์ก็จะอยู่แถวๆบริเวณประมาณ 1,554 จุดนะครับ ก็คือดัชนีเซ็ตไม่ควรหลุดตรงบริเวณนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าหลุดเนี่ย ก็มีโอกาสที่ทรงกราฟของดัชนีเซ็ตน่าจะปรับตัวลงไปได้อีกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่หลุดก็ถือว่าแนวรับตรงบริเวณนั้นนะครับน่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจนั่นเอง ก็ต้องไปพิจารณากันต่อไปนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆใดนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ